สวัสดีนักกีฬาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่สนามสยามอินเตอร์ FC นะครับกับรายการสยามอินเตอร์อินดัสทรีลีกซีซั่นที่ 2 ประจำปี 2024 นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ 4 นะครับเป็นการพบกันระหว่าง SIAMSENETER ครับจะพบกับ YANG CHING ผมอัมบิ๊กแจ๊นะครับแล้วก็คุณแบ็คแจ็คกู้ครับรับหน้าที่บรรยายนะครับเป้าตัดสินในเกมนี้ครับเป็นด้านของ เปาเกียรติครับ อาจารย์พดุงเกียรติเปลี่ยนดีครับแล้วก็ทางด้านของเปาเอ็มครับพัชรพงษ์หานเจริญครับ ฝากไลฟ์สดด้วยนะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับช่อง SiamInter Channel ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้นะครับเป็นทางด้านของ SIAMSENETER อยู่อันดับที่ 3 นะครับถ้าชนะได้นี่ ตอนนี้อยู่ที่ 4 นะครับถ้าเดียวไทม์นะครับ เพราะว่าเดลต้านี่ชนะไปนะมี 19 คะแนนนะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 นะครับ ถ้า SIAMSENETER ชนะขึ้นที่ 2 นะครับ YANG CHING วันนี้มาตัวผู้เล่นครับ6ตัวผู้เล่นครับ เจ้าไอติดใจครับ เล่น6คนชนะ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่มีคนนะ เอ้าดื่ม
ไทย ไทยเดบลู เกียงไกล ของเขาหน่อยไปต่ออีก เดี๋ยวไปตีลังกาที่บ้านเขา ผมนี่ผมไม่ได้ตัวเองอะ
เหนื่อยในชีวิตตอนนี้เหนื่อยให้กูต้องไปต่ออีก
กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยตอนเนี้ย
กินเพื่อเลี้ยงไปก่อนเลี้ยง
อยู่กันหมดเลย
โอเคเวลาจะเริ่มครับ SIAMSENETER บอกระมันครับให้มาที่วีรชัย เดี๋ยวเล่นก่อนนะครับแล้วได้ฟาวล์ครับ
อ้าวบอล
เอาจริงเปล่าไม่หมดเลยแก้วแรก เอาดูครับ วีรชัยพัตตสิงห์ครับ สัตว์เรียกเอาแล้วเรียบร้อยครับ1-0ครับวีรชัยพัตตสิงห์ครับ
ดูครับฟรีคิก โอ้โห
มันจบที่สองอ่ะ มันจบที่สองสองรอบติดนะ จบที่สองมาครั้งนึง
โอ้โหตวัดมาฮะ
ไม่ถ้าเกิดมี20ไง20แล้วลูกได้เสียสมมติว่าไมลอดไปชนะใช่ป่ะไมลอดแซงสยามซีเนเตอร์
พูดในมุมที่ไมลอดเขาแพ้ ABC ไง
อ๋อถ้าไมลอดแพ้ก็นี่ได้ที่3ไง ออกได้หลายหน้า
ต้องไปลุ้นนะครับถ้าจบแบบนี้นะครับ ต้องไปลุ้นไมลอดนะครับ
ครับผม
เชื่อว่าวันนี้ ใส่สุดแน่นอนครับคู่สุดท้ายต่อจากคู่นี้นะครับ
เสกแค่เสมอก็ได้แชมป์แล้วนะครับส่วนไมลอดต้องชนะสถานเดียวนะครับถ้าอยากได้แชมป์นะฮะ ถ้าเกิดแพ้นี่โดนทางด้าน SiamSENETER แซงนะครับถ้า SiamSENETER มี3คะแนนนะครับ
ชี้อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อท่า acting
acting สักหน่อย
ต้องชี้หน้าใครก็เดี๋ยวโดนอีก FC พูดยายครับขอบคุณคุณประจนกระเดื่องคู่ด้วยนะครับ
ครับผม
สายไม่เท่าครับ
ตึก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 
เฮ้ย
เสียงกระเดื่อง
มีเสียงกระเดื่องด้วย อ้าวแล้วออกมา
เอ้า
ดูครับลำไยครับให้มา
บอลอยู่ที่สิทธิชัย ขึ้นมาที่วีรกุลครับวีระไยลำกุลครับวีรกุลลำไยฮะ พนาดอนทำชิ่งมาแล้วดีดมาโอ้โห เกือบไปครับธนงศักดิ์ ถ้าอยู่กับครบนี่ก็ อยู่กับครบนี่อย่างชิงครับเป็นทีมที่ เล่นได้ดีนะครับ หายไปก็มีสัญญาณัฐชัยนะครับที่หายไปครับ
ขาด แล้วก็สมปองนะครับสมปองเจ็บนะครับ
ไม่ได้ ฮะ
สมปองทำลาย <laughs> หายยัง
สมบอกก็กินเบียร์ดูเพื่อนดีกว่าเว้ย
มานั่งกินตรงนี้มา
<laughs> หรือว่าวรมันจ่ายยัดมาติดทางด้านพระนาดอนเนี่ย
เจ็บยาวครับสมปองนะ
ปีหน้านี่ต้องเปิดคัดตัวใหม่ครับอ้าวแล้วจอข้ามคานโอ
โอ้ โห
้ แม่อาชิระ
อาชิโนะครับอ๋อ
ครับ โอ้ดูฮะ รับหลุดแล้วนะผู้รักษาประตูฮะ ไป
โอ้ ดูครับราชันให้มา
เอา วีรชัยยิงยัดมาก็ติด ทางด้านสงกรานต์ครับ เปิด ปีหน้ามานี่เจ้าไอ้นี่ต้องไปคุยกับฝ่ายบุคคลครับ รับพนักงานที่คนที่เตะบอลได้ครับ
ครับ แล้วตวัดยิงเรียบร้อยครับมีลุนทิกครับวีรชัยพัฒสิงห์ครับ
โอ้ยิงสวยครับลูกนี้
บอกว่าคู่นี้ถ้ามีจังหวะเจ็บ เราขอไม่หยุดเวลานะเพราะมันเลทไปเยอะละคู่ชิงมันจะดึก
คู่นี้ถ้าเกิดมีจังหวะเจ็บนะครับ แล้วสกอร์เนี่ยค่อนข้างไปอย่างเงี้ยผมจะไม่กดหยุดเวลานะครับเพราะว่า
ครับผม
เวลามันเลทมาประมาณสัก26นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวคู่ชิงมันจะดึกนะครับ
ขออนุญาตปล่อยเวลาไหลนะครับ
ครับผมขออนุญาตปล่อยเวลาไหลเลยนะครับ
ครับ มันสองแง่สองงามด้วยแหละเคยคุยกับอันแหละ
เฮ้ย หงายแล้วจะหงายแล้ว
เคยคุยกับอันว่าแบบให้ทดอะไรเงี้ยแบบ
กล้องในมุมนะหงายได้นะกล้อง
เขาบอกว่าอย่างนี้ดีกว่า
วีรชัยพัฒสิงห์ครับ
มันไม่ต้องไปทดแบบไอ้เดี๋ยวก็มี
ทำไมไม่ทดอาจารย์ลดน้อยจังเลยนู่นนี่นั่น
ไม่ได้เอามา
เอาแล้วดูโอ้โหเกือบไปครับลูกนี้ เดี๋ยวครับสงกรานต์ครับเปิดมา พงจักรี
ดูครับบอลที่ลำไยครับ มาดอน สัตว์ลูกนี้ติดบล็อก
ตอนนี้7คนเท่ากัน
ตอนนี้7ตัวเท่ากันแล้วครับ
เดลต้ามีใบเหลืองใบหนึ่งนะ
แล้วดูครับที่วีรชัย ราชัน แล้ว ลูกนี้ยาวไปยังได้ครับราชันทัศบุตรยก ได้เป็นลูกเตะมุมครับ ยุทธภูมิครับให้มาที่ราชันครับกลับไปที่ยุทธภูมิ วัชรพล โอ้จิ้มทิ้งออกไป
แต่ไมลอดไม่มีนะการทีมไมลอด FC ไม่มี
เดี๋ยวมาเจ๊พร เจ๊พร รีบปิดทำไม
ดูครับพงจักรีแหมเสียบอลครับราชัน ตอนนี้7คนเท่ากันแล้วนะครับ ทะลุช่องมาอาชิระโยกตัดเข้าในยิงซ้ายติดบล็อกซ้ำด้วยซ้ายแล้วติดเซฟแหมยังได้ไม่ได้ประตูที่3ครับ วีรกุล สิทธิชัย ดึงหลอกครับสิทธิชัยให้ธนงศักดิ์ กระจัดกระจาย
ปัจจกตาครับ
จังหวะนี้ครับโมสิน ดูภาพช้าครับ ยิงด้วยซ้ายของราชันครับ ติดเซฟนะ
ดูกันนะวัชรพล หลุดขึ้นมาครับไหลต่อมาจังหวะนี้ครับ ไม่ผ่านผู้เล่นอย่างชิง
เบิร์นเร็วมาครับพงจักรีทะลุช่องมาเข้ามือชาญ บอลอยู่ที่ยุทธภูมิ
ดูจังหวะนี้ครับ
เรียบร้อยครับบอลมัน3-0ครับ ต้องชมอาชีระครับเปิดเข้าในมาจังหวะนี้ พานาดอน
Customer Service ฝ่ายบริการลูกค้า บริการลูกค้าสักหน่อย ใช่ มาเรียกโก
ดูครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ยุทธภูมิ ให้มาวัชรพลครับ นำ3ประตูครับเล่นสบายครับชิวๆเปิดเอาโอ้โหบอลตกใส่คานเต็มมุมครับจังหวะนี้
รูปเกมเป็นไงเมื่อคืนเลสเตอร์สู้ไม่ได้เลย ตกชั้นเลสเตอร์มูฟอะตกชั้น ต่อยกันนะเนี่ยมูฟอะช่วงท้ายอะ
แล้วซัดลูกนี้โอ้ยวรมันเนี่ย
แล้วโอ้โห
ต่อยอ่ะ มูฟแฮมตัน ช่วงจบเกมแล้ว รอกัน อิสวิชชนะอะไรชนะช่วงท้ายเมื่อคืน บูฟ ต่อย จะต่อยกัน
เออ
เสียง ปล่อย
กลางมันอ่ะมาริโอเดมิน่าน่าซื้อ แล้วมันจ่ายบอลดีด้วยนะ
เหลือที่บอลครับวรมันให้ใหม่ที่วัชรพล บอลของ SiamSENETER ครับวชิระขึ้นกับหลังไป ให้ต่อมาครับที่วรมันแล้วดูจังหวะนี้ครับยก
ชาติบราซิล
มาลูกนี้ หลุดออกหลังไป นะครับ <laughs>
คุณย่า
เราจะมีอะไรแปลกๆออกมานะครับ
เหลือสงกรานต์ เปิดมาฮ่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 า
<laughs> นี่เชลนี่หว่า
เหลือครับราชัน
เหลือราชันใส่โจ๊ะ
ดู
ราชันไปเองไม่ผ่านธนงศักดิ์กระจัดกระจายครับ
อ่า
ดูครับบอลมาซัดลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ อากาศดีกันกินเหล้าอร่อย
อากาศดีๆเดินที่ซาวไง
ร้องว่าไงท่อนฮุก
ท้องฟ้ามันสวยงาม
ก็เลยทิ้งออกมา
ใช่ป่ะ
ดูครับราชันทัศบุตรโยกแล้วก็โยกจังหวะนี้ครับดึงจังหวะ จะเข้าซ้ายราชัน คืนกับหลังไปให้กับทางด้านของวัชรพลครับ วอร์มหมดต้องวอร์มเสียงก่อนเดี๋ยวคู่สุดท้าย
เหรอ ฮัลโหลเช็ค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 
ครับผม เปลี่ยนไมค์รอแล้วแบตจะหมดเมื่อกี้ และดูครับสำหรับ YANG CHING
แล้วรู้สึกขึ้นมาครับดูครับธนงศักดิ์ครับธนงศักดิ์จังหวะนี้
ไม่ได้เลย
ว้าว แล้ว
ลำยา
ซัดโอ้โห ตรงตัวครับชาญ มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับผมว่ามันรัวไปหน่อยฮะ ภาคธรรมดานี่นะฮะ
ดูครับสำหรับทางด้านของราชัน
ธรรมดาก็ฟังก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว วรมัน
ได้ไหลมาจังหวะนี้ติด
จะแบงค์ ธนาดร แหมธนาดรเตะแล้วดึงหน้าสักหน่อยครับหล่อครับธนาดร อย่างได้ครับให้ธนงศักดิ์ ดีดต่อพงจักรี โอ้จ่ายไม่ดีครับ ทางด้านขวาครับ สิทธิชัย โอ้โหสิทธิชัย ยิงไกลครับลูกนี้
เดี๋ยวจบจากคู่นี้นะ ท่านผู้ชมนะครับผมฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์ ให้เราด้วยนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับ ศึกชิงแชมป์นะครับนี่วันนี้ขน
ครับผม
กองเชียร์กันมาครับ สมุทรปราการประมาณ10 คนครับฝั่งธนยังไม่ได้นับนะครับ
ครับผม บอลอุตสาหกรรมโลกครับ
อุตสาหกรรมโลก
เอายาดมมาไหม
อยู่ในเป๋าหน้าพี่แบ๊ก ดูจังหวะนี้ครับสำหรับทางด้านของเจ้าไอซ์สงกรานต์ครับอย่างชิงปามบอลเอามาได้เจ้าไอซ์ชี้ขึ้นมา บอลมาเองครับไหลมาจังหวะนี้เจ้าแบงค์ ดึงจังหวะดิดแล้วเป็นบอลทุ่มครับของทางด้าน YANG CHING
ต้องชื่นชมเลยครับอย่างจริงครับ
สปิริตสูงครับ
ครับผมมี6คนก็เล่นครับ แล้วเล่นดีซะด้วยครับนัดที่แล้วอะ
ต้องชม ผู้นำอย่างเจ้าไอซ์สงกรานต์นะครับ
ครับผม แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับผม
เตะเสร็จก็ ดื่มเบียร์ครับ เจ้าไอซ์ นี่ฮะไม่ต้องเอาอะไรมากครับบอล ออกกำลังกายไปฮะสนุกสนุกไปครับอย่าเครียดฮะ เครียดแล้วมันไม่สนุกเอาดูจังหวะนี้ธนงศักดิ์ดีดมาพงจักรีหลอกดึงหลอกพงจักรีตวัดยิงโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียว
ครับผม
แบบนี้ธนายุทธถ้ามีเอ้าหลำซะแล้ว ไม่ใช่ หันไปทีลำแล้ว
ดูกันที่บอลครับยุทธภูมิ วัชรพล ยุทธภูมิอีกครั้งหนึ่งครับ
โปรแกรมมันๆอย่างนี้ต้องชื่นชมเลยนะครับผู้จัดครับ อาจารย์อั๋นนะครับ
พี่โนออกตัวแล้วว่าพี่โน สวัสดีครับพี่แขกสวัสดีครับ
เอ้า
เอ้า
เข้าไปแล้วครับ โอ้โหธนงศักดิ์
แล้วยิงสวยด้วยนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพซ่าครับ
ภาพช้า ดูฮะ นี่ฮะโอ้โห
โอ้โห ซัดเต็มข้อเลย
ใครจะรับวะน่ะ
โอ้ละตีไข่แตกมาได้ครับ1-3ครับ
โอ้แล้วเอามายืมผู้รักษาประตูตั้งนาน
โอ้ลูกนี้เล่นกองหน้าดีกว่า ประตูแรกในทัวร์นาเมนต์นะฮะธนงศักดิ์ครับ
ไทอินยังไม่กลับครับเตะอีกฮะไทอิน
<laughs> เริ่มเดินโยกแล้วนะยินนะ จบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ
เอ๊ะทำไมเสียงแปลกๆ
<laughs> แต่สนุกครับโอ้บรรยากาศดีนะฮะ เสียดายนะครับปกติเราปิดหญ้าจริงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะหญ้าจริงเราไม่พร้อมจริงๆครับ
เดี๋ยวปีหน้านะครับ รับรองแน่นอนครับว่าได้ลิ้มลองหญ้าจริงของเราแน่นอนนะครับ
โอ้ปกตินี้มันมากเลยนะ
หญ้ามันพังครับ เจอน้ำท่วมไปที
ครับผมมาดูครับจังหวะนี้พนาดอน ปั่นโค้งๆโอ้โห
สวัสดีนะเห่าด้วยฮะ
หน้าหังนะ
คังเลยดิ
<laughs> ยิงไม่ดีครับเจ้าแบงค์
คุยเฮียอะไรก็
จบแล้ว60พอดีเขาบอก
แต่จบเมื่อไหร่วะเนี่ย
เวลาพี่เวลา เดินอยู่เสมอแหละ
ดูจังหวะนี้ครับยุทธภูมิ ให้มาที่วัชรพล ให้ต่อมาไม่ผ่านครับ ยังเก็บได้วัชรพลครับไปที่ยุทธภูมิครับหนุนขึ้นมาให้ราชันแล้วซ้ายราชันแต่ละซ้ายซัดลูกนี้ ไหลสดของเราหลุดนะครับ น่าจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ
อ้าวไปเล่นยากแล้ว ธนวัฒน์ไหลคืนมา โยกหลอกได้ไหมให้มาจ่อข้ามคานนะโอ้โหราชัน
กดไม่ลงครับ